คลิปนี้จะพามาทำไข่เจียวลาบหมูสูตรเด็ดสุดแซ่บซีซาดของร้านบอนเข้กันค่ะ สูตรนี้รับประกันความอร่อย ใครได้ลองเป็นต้องติดใจ มาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ มาตีเหมือนไข่เจียวเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะ หรือว่าใครจะปรับรสชาติตามชอบได้เลย จากนั้นนะคะ อันนี้นะคะเป็นก็คือผงลาบนะคะ เราจะใส่ผงลาบที่เขาจะมีกลิ่นข้าวคั่วอยู่แล้วนะ ลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยน้ำปลานะคะ อีกประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตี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 ให้เข้ากันเลย และเราก็จะใส่หอมซอยกับผักชีฝรั่งนะคะ ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ทีนี้ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้หมูสับนะคะ ลงไปคั่วก่อนเนาะ ให้เขาแบบมีความสุกในระดับหนึ่งก่อนประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อให้เวลาที่เราเจียวไข่เนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลว่าเอ้ยหมูสุกหรือยังอะไรเงี้ย พอหมูสุกประมาณหนึ่งนะ เราจะใส่น้ำมันนะคะ นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ที่ร้านนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่จะใส่น้ำมันน้อยมากนะ ไข่จงไข่เจียวใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ แล้วเราก็เทไข่ที่เราปรุงเอาไว้เมื่อตะกี้นี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะเทไข่ลงไปแล้วเนี่ย เราก็เกลี่ยๆนะคะ ให้เขากระจายทั่วถึงกัน แล้วก็รอให้ไข่เนี่ยมันเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ให้ด้านล่างเนี่ยมันเริ่มเหลืองนะ จุดนี้นะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อน พอเขาเริ่มเซ็ตตัวเราก็พลึบอย่างนี้เลยนะคะ พับเขาเลยนะคะ ทำไมเราต้องพับนะ คือไข่เจียวอันเนี้ยมันแบบเครื่องมันเยอะมากนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแบบเอ่อพลิกแบบไข่เจียวปกติเลยอะ่ะ มันไม่ค่อยรอดนะคะ <laughs> มันจะขาดนะคะ แล้วการทำแบบเนี้ยมันก็จะได้ไข่ที่หนานุ่มนะ แล้วก็จะได้หน้าตาที่แบบแปลกใหม่ไม่ซ้ำไข่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถพลิกไปพลิกมานะคะ จนแน่ใจว่าสุกเหลืองทั้งสองด้านนะ ก็เอามาจัดใส่จานเลยค่ะ โรยหน้าด้วยข้าวคั่วอีกเล็กน้อย แล้วเสิร์ฟพร้อมกับผักสดนะคะ ทานแกล้มกันอร่อยฟินสุดๆไปเลยค่ะ